เคยลองคิดเล่นๆกันไหมคะเพื่อนๆ ถ้าอายาโนะรักเซนปายมากกว่าหนึ่งคน แล้วคำสาปไอชิมันจะทำงานยังไง และจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Yandere Simulator มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Lovely Roblox YandereStory วันนี้เราจะมาเสิร์ฟเรื่องนี้กันค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าเป็นข้อมูลที่มาจากการวิเคราะห์ของเจ้าของช่องเองนะ ไม่ได้มาจากพวกเว็บไซต์วิกิแฟนดอมอะไรแต่อย่างใดค่ะ พร้อมแล้วมารับฟังการวิเคราะห์ของเจ้าของช่องกันเลย มันอาจไม่ใช่แค่ความสับสนนะ แต่มันอาจจะกลายเป็นความผิดพลาดของระบบเลือดไอชิ กล่าวให้ฟังง่ายๆก็คือบั๊กของคำสาปไอชิค่ะ และนั่นแหละจะเริ่มเป็นกระบวนการทำลายตัวเองในทันที อันนี้เพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วเนอะว่าในโลกของ Yandere Simulator ตระกูลไอชิเป็นตระกูลที่มีความแปลกหลอนแบบมีตรรกะ คือทุกคนที่เกิดมาจากสายเลือดนี้ จะมีเงื่อนไขหนึ่งข้อที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ก็คือจะไม่รู้สึกอะไรเลยกับโลกใบนี้จนกว่าจะเจอคนที่ทำให้ตัวเองใจเต้นค่ะ อารมณ์ประมาณว่าใช้ชีวิตเหมือนตุ๊กตา เดินไปเรียนทำหน้าปกติ แต่ข้างในคือว่างเปล่าจนกว่าจะมีเขาหรือเธอคนนั้นเข้ามา และเมื่อหัวใจของคนตระกูลไอชิเริ่มต้น ความรักจะกลายเป็นทุกสิ่ง จนไม่สามารถแบ่งให้ใครอื่นได้เลยนะคะ แล้วคำถามคือ แล้วถ้าอายาโนะไม่ได้รักแค่คนคนเดียวล่ะ feel ประมาณว่าเฮ้ย หล่อนเป็นวันทองสองใจอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ๆอายาโนะหลงรักทั้งเซนกับ bad boy แห่ง academy อีกคนนึงอ่ะขอใช้คำว่า bad boy แล้วกันนะคะ คือแบบชอบเขาพร้อมกันน่ะ ตอนแรกอาจจะชอบเซน แต่อีกวันหนึ่งพอมีคนใหม่เข้ามาทำให้ใจเต้นแรงกว่าเดิม คำสาปมันจะทำงานยังไงคะ ตามหลักของคำสาปไอชิ การรักมากกว่าหนึ่ง เท่ากับความรู้สึกขัดแย้ง ร่างกายเริ่มรวน ความทรงจำเริ่มสับสน สมองอาจสั่งการผิดเพี้ยน นี่แหละค่ะที่เรียกว่ากระบวนการทำลายตัวเอง มันจะเริ่มตั้งแต่เบาๆ อย่างความหึงหวงที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ ประมาณว่าเริ่มระแวงทุกคน แม้แต่คนที่ตัวเองรัก ตามด้วยไล่กำจัดคนที่ไม่ใช่ ทั้งที่อีกใจก็ยังรักเขาอยู่ ก็คือมีเซนปายสองคนใช่ไหม อีกใจหนึ่งที่สู้กันอยู่อ่ะ ก็เลยกำจัดอีกคนหนึ่งไปนะคะ เพื่อให้เหลือแค่คนเดียว เผื่อว่าการทำงานของคำสาปมันจะได้เข้าที่เข้าทางถูกต้องอะไรประมาณนั้น และสุดท้ายจิตใจก็จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆค่ะ หลายคนเคยตีความว่าถ้ารักมากกว่าหนึ่งคน มันอาจจะกลายเป็นประมาณว่าเหมือนวันทองสองใจ แวมไพร์สองใจ เก่าก็คือข้างนอกเนี่ยดูสงบ แต่ข้างในมีปีศาจสองตัวสู้กันตลอดเวลา ถ้าใครชนะ คนคนนั้นเนี่ยก็จะได้กลืนกินตัวตนของอีกฝ่ายนะคะ อันนี้อาจจะเป็นตรรกะออกแนวคนแต่งนิยายนิดนึงนะ แต่เคยมีคนที่คิดแบบนี้นะคะ แล้วคำถามคือความรักของอายาโนะมันเป็นรักแท้หรือแค่คำสาปที่ทำให้หลง และอันนี้ก็เป็นสมมุติฐานจากน้องๆ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆช่องเราเช่นเคยนะคะ บางคนเคยเม้นนะว่าอายาโนะไม่ได้รักค่ะ แต่ว่าแค่เสพติดความรู้สึกมีชีวิตตอนอยู่กับเซนปาย และพอเธอรักคนสองคนพร้อมกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของเจ้าของช่องแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับน้อง เอฟ ซี แล้วนะคะ เมื่อรักสองคนพร้อมกัน มันเลยทำให้ระบบล่มอะค่ะทุกคน เพราะคำศัพท์ไอชิไม่ได้ออกแบบมาให้หัวใจของพวกเขาหรือเธอแบ่งปันนะ นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวค่ะ มันจะไม่ใช่แค่การแย่งชิง แต่มันคือคำสาปที่จะกัดกินหัวใจของเจ้าของทันที เมื่อหัวใจเลือกไม่ได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองคิดต่อดูนะ ถ้าอายาโนะต้องเลือกระหว่างรักมากกับรักหลายคน เธอจะเลือกรักแบบไหนล่ะคะ แล้วถ้าเป็นพวกเรา เราเนี่ยจะสามารถรอดจากคำสาปนี้ได้ไหม ไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าหล่อนซะเอง หรือว่าเราจะเป็นเซนปายที่เจ้าหล่อนหลงรัก ถ้าเพื่อนๆชอบแนวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์สนับสนุน และอย่าลืมติดตามช่องน้อยๆเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราจะพาไปสำรวจจิตใจของยันเดเระในมุมมองที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนอีกมากมายเลยค่ะ